สิบบาทนะคะ รวม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ ตอนนี้ป้าแตนลุงพลนะคะกำลังเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ ตัวที่สองเป็นเซรั่มทีพีสกินค่ะ
ใดสนใจนะคะ สั่งมาได้นะคะที่แอดมิน
ไปดูบรรยากาศการถ่ายรูปหมูกันค่ะ ไปย้าย
นางรำไปนางรำมา
มาหนึ่งรอบมา
เดี๋ยวผมจะย่ออย่างนี้พวกผมอาจจะย่อลงนี้จะได้เห็นข้างหลัง
ครับเอาถ่ายถ่าย
ย่อได้อันนี้คืออันนี้คือความสามัคคีนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับหน้าลานปู่ปาริจิตเด้อจะเป็นภาพประวัติศาสตร์เพราะเราเป็นรุ่นแรกนะที่อยู่ด้วยกันนะครับ
อะไรยางว่นยังก็ว่านะ
หาที่เข้ายังไม่ได้
โอ้ย
พ่อใครเนาะดูแลพ่อหน่อย
เอาเอาเอา
โอ้ดูแลเลยนะโอ้เด้อ
อ่ะกดกดไลค์กดไลค์หนักนิดเบาเลยให้ใคร
หนึ่งสองหนึ่งสอง
โจโจขออนุญาตครับกล้อง
เลิฟเลิฟ
กล้องกล้องลุงครับ
เริ่ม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 
รักนิดนิด
ขออนุญาตกล้องลุงนะครับ
ไอ้กล้องลุง
ครับ
โอเค
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
หนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสาม
อ่ะสู้
เรียบร้อยครับกล้องลุงครับ
เฮ้ด้วยเฮ้ด้วยเฮ้ด้วย
เฮ้ด้วยสู้สู้สู้เอาอย่างเงี้ยแวงหน้าแวงหน้าสู้แวงหน้าอย่างนี้เลย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้นับเลขไม่ถึงสิบอ่ะ
เฮ้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนะครับขอบคุณท่านนะครับ
คนละสองร้อยนะครับ ใส่กรอบนะครับ
นี่เรื่องจริง
นำส่งถึงบ้านเลยนะครับนะระวังรถด้วยระวังรถ
พี่ส่งไปในกลุ่มให้ด้วยนะครับ
ผมเอาส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเด้อ
ลุงพลลุงพลสวย
อ้าว FC มารอเจอพอดี ป้าแตนไม่ได้ใส่แมสรีบเข้าบ้านเลย
ไลฟ์เดียวเราไลฟ์เดียว
แต่เราไปเอาแมสอยู่ค่ะ
นี่ครับ FC ลุงแต่ละคนนะครับดูนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ มีทั้งเด็กเลยนะครับ
แม่ขออนุญาต
แดนดิน
ยายอยู่สว่างเหรอ
FC รุ่นเมื่อกี้นะคะ
อำเภอมืด
ดีนะคะ ยังไม่ได้กลับนะคะ พอดีเลยได้เจอ
ใครอยู่วานอน ผมอยู่วานั่งป้าดาอยู่วาไหน
บาบาไปเรื่อยๆป้าดาอยู่ไม่นิ่ง
ก็อยู่ว่ายืน
วายืนเหรอ
อยู่ไม่นิ่งไปเรื่อยๆป้าดา
มากี่ครับมามาถ่ายรูปให้ครับ FC มาจากสว่างแดนดินนะครับจ้าจ้า
โจโจโจถ่ายให้
ลุงนั่งเลยลุงนั่งเลยนะสาวลุงรอมาก
ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับ
มาแตน
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะคะ ก็มี
เราก็
กินข้าวกัน
เราตามพิธีเลยนะครับ เราเป็น
แตนมาดูตีหน่อย
ฮะจากบ้านงอนนะมาเราเพิ่งว่างจ้าโอ้ยย่านี่ล่ะมาเที่ยวที่เก้าเลยที่แม่น่ะ
ล่าสุด ที่เราก็ถ่ายภาพ น้องโจนะเป็นคนถ่าย
ประจำ แล้วหยกบ้านใหม่ๆเห็น
ยายดีใจยายได้เห็น
เออแม่ก็ได้ศาสตร์มาต้อนเจ้าสองคืนเดียวคืนนั้น
ได้ศาสตร์มาต้อน โอ
เออ มาต้อนมาอันน่ะ
้ ได้ศาสตร์มาต้อนป้าแตนสองพื้นมาสันนี่นะคะกลุ่ม FC
มากี่คนครับเนี่ย มารถอะไรครับเนี่ย
สิบกว่าคนพุ่นละค่ะ ไปแม่เข้าไปค่ะ
เป็นกระถินนะครับ เป็นต้นกระถินนะครับ
ซอย
เหมือนเหมือนช่องแดกเดอร์เลยนะใส่แว่น
ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ